สวัสดีพี่น้องนักลงทุนเศรษฐีและอนาคตเศรษฐีคริปโตเคอเรนซีทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ 23 ตุลาคม 2023 วันนี้Fear and Greed Index อยู่ที่ 53 เหมือนเมื่อวาน ตื่นเช้ามาวันนี้ตลาดคริปโตเขียวขจีนะครับ เป็นความเขียวขจีที่ตอกย้ำให้เห็นว่า ตุลาคม เป็นเดือนที่นักลงทุนคริปโตสมหวัง นะครับ 80% ของ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่ปิดเขียวขจี นะครับ และเดือนนี้ ดูแล้วน่าจะปิดเขียวขจี นะครับ นักลงทุน บนตลาดคริปโตเนี่ย สมหวังกับเดือนตุลาคม มากกว่าคนสมหวังในเรื่องความรัก ในเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงวาเลนไทน์ นะครับ กลิ่นของความไม่ make sense กลิ่นของ bull market เริ่มเข้ามานะครับ ที่ผมใช้คำว่าไม่ make sense เพราะอะไรนะ bull market รอบที่แล้วเหมือนกันนะครับ หลายอย่างไม่ make sense หลายอย่างมีแต่ hype มีแต่เทรนด์มีแต่กระแส นะครับ คนที่มีประสบการณ์บนตลาดงงว่าคนซื้อไปได้ไงเหรียญนี้ 2 วันให้หลังเหรียญนี้ไป 150% 200% นะครับ เวลามีข่าวว่าป๋าอีลอน มัส ทวีตตัว D Dogecoin ก็พุ่ง ไวทาเล็กบูเรนใส่เสื้อสีเขียว ETH ก็พุ่ง นะครับป๋าชาวฮอสกินสันลงรูปกินไอติม เพื่อนผมไลน์มาบอกบอลป๋าชาวกินไอติม ผมบอกแล้วไงอ่ะ ปรากฏเอดาก็พุ่ง นะครับ หลายอย่าง ไม่ make sense นะครับ เช่นกัน ความไม่ make sense มันเริ่มบังเกิด เริ่มได้กลิ่นนะครับ ผมไม่ได้บอกว่า จากนี้ไปตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ย เรากำลังเข้าสู่ bull market นะ แต่ผมกำลังบอกว่า กลิ่นอายของ bull market รอบนี้เนี่ย มันคุ้นๆกับ รอบที่แล้วที่เราได้แตะตรงปลายจมูกนะมันเป็นกลิ่นคล้ายๆกัน หลายอย่างไม่ make sense นะครับ ใครที่ตามช่องนี้ทราบดีผมเป็นคนเทรดเทรนด์ นะครับ เทรนด์ เวลามีเทรนด์เนี่ยมือใหม่ซื้อหมด คนใหม่ไม่สนสนแต่เทรนด์นะครับ แล้วตอนนี้ สังเกตได้ว่าเริ่มมีคนเข้ามาสนใจ เริ่มมีคนเข้ามาศึกษา Bitcoin มากขึ้น เริ่มมีคนเข้ามา Google คำว่า Bitcoin halving มากขึ้น นะครับ ในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมา Bitcoin halving บน Google Search เนี่ยเป็นขาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นะคนใหม่ก็เข้ามาดูว่าเอ๊ะ Bitcoin halving มันคืออะไรทำไม ทุกๆ Bitcoin halving Bitcoin มันพุ่ง นะครับ คนเก่าก็เข้าไป search ดูว่า Bitcoin halving เหลืออีกกี่วัน นะครับ การ search คำว่า Bitcoin Spot ETF เป็นช่วงที่สูงสุดในรอบ 12 เดือน นะครับ ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อน และดูเหมือนกับว่า Bitcoin Spot ETF จะเป็นอะไรที่ คนเริ่ม search มากขึ้น คนเริ่มเข้ามาสนใจ นะคนเริ่มสงสัยว่าเมื่อไหร่ ยังไงทำไม นะครับ ข่าวเกี่ยวกับการแบน เริ่มไม่ได้มีค่านะครับประเทศไหนจะแบนอะไร เหรียญไหน SEC จะมองว่าเป็น Security ล่าสุด Bitcoin Lightning Network ก็มีปัญหาเจอบั๊กคนไม่สน นะคนบอกหลบไปนะแซมแบงก์แมนฟรีจะติดคุก100ปี200ปีคนบอกหลบไปหลบให้ข่าว Bitcoin Spot ETF หลบให้ข่าว Bitcoin Halving เพราะ Bitcoin Spot ETF คือข่าวที่ตอนนี้ขยับตลาด นะครับ Bitcoin Halving เนี่ยฉันใดก็ฉันนั้นยังไงต้องมานะแต่ Spot ETF เนี่ยตอนนี้คนจับตาจะดีหรือไม่ดี กระทบตลาดแน่นอน นะครับโปรเจกต์ต่างๆไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ โปรเจกต์ใหญ่ๆอย่าง Near Cardano BNB Fantom Ethereum มีการพัฒนา on chain เหมือนเดิมนะ Developer ไม่ได้ลาพักร้อนทุกอย่างเหมือนเดิม นะครับ สภาพของประธานแกรี่ตอนนี้ เหมือนแมวในกล่องมาม่า นะไปเล่นใครก็โดนเขาฟ้องกลับ นะครับ จะอุทธรณ์ก็ไม่กล้าอุทธรณ์ นะ กล่าวหาใครก็แพ้ นะครับ หลายอย่างมันเริ่มเป็น indicator ให้ผมได้ความรู้สึกของ bull market คราวที่แล้ว นะครับเพราะนั้น จับตาดูให้ดี นะ สำคัญสุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มีแผนก่อนเทรด และเทรดตามแผน ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับวันนี้หลายคนน่าจะเดินทางกลับบ้านนะหยุด3วันนะครับ ใครที่กำลังเดินทางกลับบ้านเดินทางโดยสวัสดิภาพใครที่ต้องพรุ่งนี้ไปเริ่มชีวิตไปต่อสู้ชีวิตขอให้เป็นวันที่ดีขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดี และขอให้พวกเราทุกคนรวยไปด้วยกัน วันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม